ลุยครับ
ยัด
โอ้โหสุดยอด ใส่ให้กราบโอ้โหสุดยอดเลย
ยัด
หน้ามืด
left
เดี๋ยวเรามาลุยกันเรามาลุยกัน
ยัด left left
แค่
เอา five ยัด
สาม
left left six ยัด
เอาอยู่
left
นะครับถอดหมวกกันน็อกแล้ว
ยัด
โอ้ยโอ้ยยับซ้าย
เอา
ถอดหมวกกันน็อกนะครับเออดูแล้วชัดแล้วชัดแล้วชัดแล้วเป้าชัดแล้วโอ้ยชัดแล้วเป้าชัดแล้วโอ้ยยับซ้ายเอาดิเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยคลาสสิกครับไทสันเมืองไทยโอ้ยโอ้ยยกมาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเอาเดียวดิเอาเดียวดิออกดิเฮ้ยออกดิเฮ้ยออกดิออกดิเฮ้ยเอาดิเอาดิเฮ้ยยกครับโอ้ยไทสันเมืองไทยยกครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหหนึ่งเม็ดโอ้ยโอ้ยซ้ายครับเฮ้ยโอ้ยยกครับเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
nine
โอ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย
Nine
โอ้ย
10
โอ้ยโอ้ย
Five เฮ้ย